มื้อนี้ก็สิมาให้อาหารน้องไก่เนาะ ก็สิมีผสมกับอ่าหัวอาหารกับหยวกกล้วย อันนี้ก็เพิ่มอันบำรุงไข่อันเปลือกไข่มันเนาะ โดยอันกาบหอย เพื่อเพื่ออันเสริมกระดูกมัน อ่า เรียบร้อยเข้ามานี่ก็
เพื่อ
ความดื้อความหยังของไก่เนาะ บินขึ้นมาเลย ย่างก็จนสิเหยียบ ความดื้อ ความดื้อความหิวหั้นแหละ ความอยากของมัน ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไอ้พวกที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ แล้วแล้วเราก็มาเอาแหนแดงเนาะ กำลังงามเลย แหนแดงก็เขียวเขียว จะสิเอาไปให้ไก่น้อยเนาะ ผสมกับอาหาร แหนแดงนี่จะมีสารอาหารหลายกว่าต้นกล้วยเนาะ ถ้ามันหลายก็สิให้แม่มันนำ ถ้ามื้อใดน้อยก็ให้แต่ลูกมันเนาะแหนแดง แล้วก็มาใส่หัวอาหารเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็จะมาให้น้องไก่เลย อันนี้เป็นลูกมัน ความ อันนี้ก็คือแม่เลย คือตัวใหญ่เลย มันหิวเนาะ ตัวนี้ก็คือไก่ตีกับไก่พันธุ์ผสมเนาะ และแล้วก็ให้เรียบร้อยแล้ว ทั้งขึ้นทั้งเคลียร์เนาะ แต่ละโตได้กินแล้วก็มิดจีรี อ่า บัดนี้ก็ได้เวลามาเก็บไข่ไก่เนาะ ก็จะมีหน่วยหนึ่งอยู่ทางเทิงนี้ อยู่ทางเทิงโตที่ให้ไข่มันบ่ไข่เนาะ ไข่แต่ลูกหน่วยเดียว มาลุ้นว่าสิได้จักหน่วย อันนี้คืออุปกรณ์เก็บไข่ของเฮาเนาะ เก็บอยู่ทางลุ่มนี้ นี่สบายบ่ ตอนแรกๆนะได้ก้มไปเอามันถือขี้ไก่เนาะ ก็เลยก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เอา แตกสองหน่วยแล้วได้ อันตอนแต่ก่อนหั้นนะ ตอนแต่ก่อนเราเอาไม้เขี่ยเอา บัดนี้แหละได้เฮ็ดอุปกรณ์จั่งซี้แหละสบาย เอาเทื่อละหน่วยเทื่อละหน่วย มันยังไข่บ่หลายเด้ก็สำบาย แต่ถ้ามันหลายก็น่าสิเปลี่ยนวิธีใหม่ อันนี้ยังได้อยู่เพราะว่ามันยังไข่บ่หลายเนาะ อันตัวที่ให้มันไข่อยู่ข้างเทิงมันก็บ่ไข่เนาะ มันก็ไปไข่อยู่ทางลุ่มนี่ นี่ก็สบายอยู่ ไข่ไก่กะบางหน่วยมันก็สะอาด บางหน่วยมันก็บ่สะอาดนะ แล้วแต่บางโตมันไข่เนาะ บางหน่วยก็แทบสิบ่ได้เช็ดเลย อันนี้มันติดขี้ดินแน่ เพราะว่ามันไข่อันอยู่ใกล้ดินเด้ อันนี้หญ้ามันเขี่ยออกสินะ เอาเข้าหลายเทื่อแล้วเฟืองนี่ อันนี้ก็สิมาซอกเบิ่งว่ามันมีบ่ น่าจะบ่มีเนาะ ก็เลยเอาเข้าคือเก่าเนาะ อันนี้ก็สิมาเก็บไข่ไก่ ไก่อันพัน อ่า บ่แม่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ อันนี้จะเอาไปฟัก แล้วก็อันนี้ก็หน่วยหนึ่ง จะมาประมาณนี้เนาะ มื้อนี้ พอได้ต้มเนาะ ไปละ